งานเยอะจังทำไปเดือ ตึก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  สองชั่วโมงผ่านไป เออเสร็จละ เออส่งเมลไม่เสร็จ กริ๊ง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 อะไรอ่ะ นักธุรกิจคนใหญ่ เธอทำงานหลายกิจการไม่ว่าจะเป็นเจเล่มีวี เธอทำทั้งเครื่องดื่มอาหาร เออ หลายอย่างมาก แต่ไม่ได้คิด ใครอะไรอีกอ้ายจ้า สองชั่วโมงผ่านไป กริ๊งกริ๊งต้องมีโทรศัพท์ไว้หลายๆเครื่องเพื่อให้ลูกค้าติดต่อเข้ามา ไม่ใช่ กริ๊ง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  ว้า สอบเสร็จงานเมื่อกี้แล้วนะเนี่ย โอ้ยค่ะ เออโอเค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  ติ๊ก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 หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเอออันนี้เสร็จแนวไหนนะ ติ๊ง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 โอ้ยอะไรอีก งานนั้นไหนใช่ไหม โอ้ ติ๊ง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 หนึ่ง สามสิบนาทีผ่านไปเก่ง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 อะไร โอ้ยต้องจดแล้วมั้งเนี่ย เก่ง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 ดูความจำที่แม่นยำเธอจะจดไว้ในโทรศัพท์ได้อย่างแม่นยำ โอเค โอ้โห สิบรายการ เฮ้ย เก่ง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 โอ้ฉันจะทำงานไหมเนี่ย ห้าสิบรายการ โอ้เกินไปไหมอ่ะ นี่ก็สิบแล้วกันทำงาน ห้านาทีถัดไป กริ๊ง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 ไม่ใช่แล้ว บาร์บี้อันนี้เธอทำงานอยู่บ้านใช่ไหมคงจะเสร็จแล้วสิ เราไปทำงานกันนะ โอ้ยฉันเหลือตั้งหกรายการในงานทำงานโอ้ยงานฉันเยอะ เพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มไม่ดี งานฉันก็เลยต้องเร่งหน่อย เฮ้ยเลยแล้วลูกน้องก็โทรมาถามนู่นนี่ ในบริษัทหนึ่งน่ะ กี่คนรู้ไหม แต่ก็ทำเหมือนกันฉันก็เลยไม่เข้าใจ แต่ว่าโอ้โห รวมแล้วฉันมีอยู่ยี่สิบบริษัทใช่ไหม เออฮะ บริษัทละสิบสาขาอ่ะเอ้ยไม่ใช่ ฉันมีบริษัทอยู่ยี่สิบบริษัท แล้วก็มีสาขาการค้าขายอยู่ เออเป็นร้อยๆอะนะ แต่ว่าการยี่สิบบริษัทของฉันน่ะ เมื่อธุรกิจธุรกิจตกต่ำ แต่ละบริษัท ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน สักเท่าไหร่ ทำเครดิตผลิตภัณฑ์ น่ะแล้วเขาก็มาโทรมาถามปัญหาแต่เนื่องด้วยฉัน แก้ไขปัญหาได้เสมอก็เลยตอบพวกเขาไปเขาจึงได้ถามได้รายละเอียดฉันก็เลยแย่เลยสิเธอ เนี่ยเลยนั่งโอ้ยจะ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 เฮ้ยเหลือห้ารายการ จ้างั้น งั้น งั้นอีกสักแปดชั่วโมงฉันจะมาตามแล้วกันนะ เฮ้ย จะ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  สองชั่วโมงต่อมา เออเลยอีก สามรายการติ๊ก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 
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สามสิบนาทีต่อมา
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดรักเร่
เอ้ ย กริ๊ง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 อะไรเนี่ยโอ้ ขอโทษฉันทำไป จนเหลือสามรายการฮะ อะไรอ่ะ โอ้โหเรื่องนั้นไม่ต้องพูดเลยตุด มันไม่ใช่เรื่องงานอย่ามาพูด ติ๊ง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  ผ่านไป หนึ่งชั่วโมง เสร็จรายการที่สามแล้ว เสร็จรายการ เหลืออีกสองรายการ กินกาแฟเพื่อเออพักหน่อยแล้วกัน ฉันทำมาทั้งวันแล้ว กินข้าว มาม่ากระป๋อง เอ้ย ติ๊ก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  ผ่านไปสามชั่วโมงเอ้ยทำไมงาน ลองสุดท้ายมันถึงได้แบบหืม ติ๊ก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  ผ่านไป สามชั่วโมงกับ อีกห้าสิบนาที เฮ้ย ในที่สุดก็เสร็จตึ๊บ เอ้ย กี่โมงแล้วเออ ฉันทำเสร็จเร็วมากเลย ในเวลาเท่านี้ ในเวลาที่ได้ประกาศไปนั้นมันน้อยกว่า ทุกอัน ลบไปห้าสิบนาที โดยเฉลี่ยคนจะทำงานได้เท่ากับ เวลาที่ฉันกำหนดไว้แต่ บาร์บี้กลับได้ทำ โดยลบไปถึง ห้าสิบนาที ฉันน่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้มีอยู่งานหนึ่งที่เธอทำได้เสร็จเร็วกว่าถึง หกสิบ
เออ
เอ่อทำได้ถึง
เออ
หนึ่งชั่วโมงก็คือ
เออ ตื่นแล้วทำงานอยู่
เอ่อในงาน อันที่สาม
หายยัง หายยัง
เฮ้ยไม่ใช่ รายงาน อันที่เจ็ด
เหรอ แล้วทำไมไม่ลงซื้อยาชุดกินแล้ว
นั่นเอง เวลาเท่านี้เองฉันสามารถไปเที่ยวกับเพื่อนได้
เออ อืม
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันนะคะ ระหว่างที่บาร์บี้ทำงานเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เธอก็สามารถที่จะทำเร็วได้ไม่งั้นอะจากห้าสิบนาทีเขาก็เป็นหนึ่งชั่วโมงไปแล้วที่เธอทำเร็ว
อืมที่นี่ก็ไม่หนาวน้ำเย็นเฉยๆอืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ระหว่างที่เธอกำลังทำงานอยู่นั้น เอ้ยจึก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 
เมื่อคืนก็นั่นแหละ สี่ห้าทุ่มมา
อ้ออ้ออ้อ
อืม
ซึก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 
อืม
พี่คะเราไปช้อปปิ้งกันได้อะ
อืม
โอ้ยทำงานอยู่
ยังเขาเล่นอยู่ขึ้นไอ้นั่นหรือยัง
เอ่อบ้างยัง
ขึ้นรถยัง
โอ้ยนี่มันแค่สิบเจ็ดนาทีเองโอ้
อืม
ย วนอยู่อย่างนั้น
อ๋อ เออ
โดยครั้งผัดกันสามนาทีเอ้ยสามชั่วโมงสามชั่วโมงที่จะมาทำกัน จนในที่สุดก็ได้ไปเที่ยวกันสามคน
ใคร
วิ
โมจิอาบแล้ว
บายบาย
อืมอืม เออเออ
ถ้าไม่ดียังไงนะคะก็ต้องขอโทษจริงๆเราอย่างไม่ค่อยได้เล่นบาร์บี้แล้วก็เลยไม่ได้จัดแบบอืมอะไรมโหฬารนะเนาะ
เออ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  เออ
แล้วก็ ถ้าไม่แต่เราจะพัฒนาการ์ตูนให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจะพยายามถ่ายตอนกลางวันนะนะบ๊ายบาย